สรุป 10 อัปเดตใหม่ของ patch 4.0 Fontaine มาแล้ว เมืองใหม่ mechanic ใหม่ โลกใต้น้ำอันแสนสวยงาม ตัวละครและเนื้อเรื่องอย่างเจ้มจน อาวุธ อาร์ติแฟกต์บอสใหม่ สรุปมาเป็น 10 หัวข้อแบบไม่ให้พลาดกันเลย มารับชมกันครับ
I, Focalors, hereby welcome you to the nation of Hydro.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราเนี่ยได้รับชม Live Update ของ 4.0 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่ง patch 4.0 จะเข้าในวันที่ 16 สิงหาคม แล้วก็จะลากยาวจนไปถึงวันที่ 26 กันยายนครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า 4.0 มีอะไรใหม่บ้าง ก่อนที่จะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครถูกสะดวกไว้ใจได้ เติมผ่าน UID ได้ด้วย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ เรามาเริ่มต้นกันที่หัวข้อที่ 1 นะครับผมกับ Fontaine แล้วก็โลกใต้น้ำครับ ใน patch 4.0 นี้นะครับผมเราก็จะเพิ่มระบบที่สำคัญที่สุดที่หลาย ๆ คนรอคอยนะครับสำหรับการดำน้ำหรือว่าว่ายน้ำใต้ทะเลนั่นเอง ในการว่ายน้ำใน patch 4.0 เป็นต้นไปนะครับเขาจะลบระบบ stamina ออกไปครับผม และพอเรามาถึงตัวของ Fontaine ปุ๊บ พอเราว่ายน้ำไปแล้วนะครับเราสามารถว่ายน้ำได้อย่างอิสระเลยครับไม่มี stamina แต่จะเพิ่มตัวของ Aquatic Stamina นะครับผมซึ่งระบบนี้ก็คือระบบวิ่งบนบก แต่อันนี้จะเป็นการพุ่งตัวใต้น้ำนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดสีฟ้าๆอยู่ข้างๆตัวเรา ซึ่งใน 4.0 นี้โลกใต้น้ำที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆของเกม Genshin Impact เขาตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ สถานที่เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่โลกใต้น้ำอย่างเดียวนะครับผม โลกใต้น้ำของเพื่อนๆสามารถลอยอยู่บนฟ้าก็ได้ อย่างเช่น สถานที่ที่เป็นเจ้าลูกบาศก์ลอยอยู่ด้านบนฟ้าแบบนี้ครับ เราก็สามารถแบบบินบินมาอยู่ดีๆ ก็เข้าไปว่ายน้ำข้างในได้ครับ รวมไปถึงถ้าเพื่อนๆอยู่ใต้น้ำเนี่ยก็จะมี map ที่อยู่ใต้น้ำเช่นเดียวกันครับ การออกแบบให้เพื่อนๆได้สำรวจใต้น้ำนะครับ ไม่เพียงแค่ตัวละครของเพื่อนๆเท่านั้น แสงสีเสียงใต้น้ำเนี่ยเขาตั้งใจทำมากๆเลย รวมไปถึงตัวของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อยู่ใต้น้ำด้วยครับ เพื่อนๆเนี่ยจะได้เห็นโลกใต้น้ำแก้ไข mechanic ใต้น้ำสำรวจใต้น้ำเรียกว่าน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยครับ นอกจากโลกใต้น้ำแล้วนะครับ มาบนบกกันบ้างครับ ตัวละครของฝั่ง Fontaine เนี่ยจะมีคุณสมบัติใหม่ครับผม vision ของเขาเนี่ยจะมีพลังงานแห่ง arc จะเป็นพลังงานสองขั้วครับที่เรียกว่าอุยเซียแล้วก็นิวมาซึ่งทุกตัวละครของ Fontaine เนี่ยจะมีพลังนี้แฝงอยู่นะครับผม นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าพลังของอุยเซียกับนิวมาเนี่ยมาชนกันก็จะขับเคลื่อนเป็นคุณสมบัติใหม่ๆครับ Fontaine เนี่ยใช้คุณสมบัติของ 2 สิ่งนี้เนี่ยมาในการขับเคลื่อนเครื่องจักรต่างๆ ของเมืองครับ เราก็จะได้เห็นเครื่องจักรต่างๆ ที่อยู่ตามถนน mechanic ต่างๆ ตาม Fontaine รวมไปถึง monster ด้วยครับ monster เนี่ยก็จะส่งผลต่อความสามารถของเขาด้วยครับ โดยวิธีการไป Fontaine นะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องสำเร็จ quest ของเมืองมอนสเตดอารัมภบทบทที่ 3 นะครับผมเรียบร้อยแล้ว ก็จะเปิดจุด warp จุดหนึ่งขึ้นมาครับผมที่ฝั่งของโซนทะเลทราย เราสามารถ teleport ไปที่จุดนั้นได้ทันทีเลยนะครับผมแล้วก็นั่งเรือต่อไปที่ Fontaine ได้ครับ โดยการเดินทางนะครับเราจะโดยสารสิ่งที่เรียกว่า Aqua Bus นะครับผมก็จะเป็นเหมือนเรือที่ไหลไปตามน้ำแบบนั้นครับจนไปถึง Fontaine ครับพอเรามาถึง Fontaine แล้วนะครับใน Fontaine เนี่ยก็ยังมีสิ่งมีชีวิตใหม่ๆ อย่างเช่นตัวของเมรูซีนแบบนี้ครับสิ่งมีชีวิตที่รักความสงบ และมีความสามารถสูงมากๆในเรื่องของการสังเกตการณ์ครับนอกจากนี้เราก็ยังได้รู้เกี่ยวกับการพิพากษาของเมือง Fontaine ครับ ถัดมาครับมาที่หัวข้อที่2นะครับผมสำหรับตัวละครใหม่ครับตัวละครใหม่ใน patch 4.0 เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 ตัวละครด้วยกันก็คือน้อง Lyney นะครับนักมายากลหนุ่มรูปงาม 5 ดาวธาตุไฟถือธนูนะครับน้องเนี่ยโดดเด่นที่การชาร์จโจมตีนะครับยิงตัวของ Pop Arrow สร้างเป็นหมวกแมวสามารถใช้ในการยั่วยุศัตรูได้สกิลธาตุใช้ในการจุดระเบิดด้านหน้านะครับผมแล้วก็สกิล ulti เนี่ยก็สามารถแปลงเป็นตัวของหมวกแมวไหลไปตามพื้นแบบนี้ได้ครับ
Step right up. Here comes the finale.
ถัดมาที่ตัวละครที่ 2 น้องสาวของเขากับลินเน็ตครับสำหรับตัวละครนี้มาในรูปแบบตัวละครธาตุลม 4 ดาวถือดาบครับ สกิลธาตุน้องสามารถใช้ในการพุ่งตัวไปมาแบบนี้ได้ ส่วนสกิล ulti จะเรียกกล่องแมวยั่วยุศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็สร้าง damage ธาตุลมยิง Vivid Shot ออกมาจากกล่องแมวตัวนี้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ
Step on up! Let the magic begin!
และตัวละครสุดท้ายครับกับนักดำน้ำของเราอย่างเฟรมิเนตนะครับผม4ดาวธาตุน้ำแข็งถือดาบใหญ่นะครับซึ่งสกิลต่างๆของน้องเนี่ยก็จะมีการใช้ผสานกันนะครับผมการโจมตีปกติสกิลธาตุสกิล ulti สะสมแรงดันแล้วโจมตีออกไปผสมผสานระหว่างสายกายภาพและ damage น้ำแข็งครับ
Going under!
ถัดมาที่หัวข้อที่ 3 กับกาชาใน 4.0 นะครับผม ตู้แรกเนี่ยจะเป็นน้อง Lyney มาพร้อมกับเย่หลานในรอบ rerun แล้วก็มีตัวละคร4ดาวอย่างลินเน็ตอยู่ในนั้นครับ ตู้แรกเนี่ยมาพร้อมกับ patch 4.0 เลยในวันที่ 16 สิงหาคม ลากยาวไปจนถึงวันที่ 5 กันยายนนะครับผม และแน่นอนครับเขาก็จะมาพร้อมกับอาวุธประจำตัวของน้อง Lyney ด้วยนะ เป็นธนูใหม่ 5 ดาวครับแล้วก็มาต่อเนื่องกันที่ตู้ที่ 2 กับรอบ rerun ของคุณปู่แล้วก็พี่ชายของเรานะครับผม และตัวละคร4ดาวอย่างเฟรมิเนตก็อยู่ในตู้นี้เช่นเดียวกันครับ จะมาในวันที่ 5 กันยายน ลากยาวจนไปถึงวันที่ 26 กันยายนครับ ถัดมานะครับด้วยความที่เราเนี่ยก็รู้จัก Fontaine ไปแล้วนะแล้วก็ตัวละครทั้ง 3 นี้ครับมาต่อกันที่หัวข้อเนื้อเรื่องกันเลยครับผมใน Fontaine เนี่ยเราจะได้เจอกับน้องลินนีลินเน็ตแล้วก็เฟรมิเนตในส่วนของเนื้อเรื่องก็จะมาพร้อมกับเนื้อเรื่องเทพเจ้าครับกับบทที่ 4 ฉากที่ 1 แล้วก็ 2 ครับผมซึ่งภายในเนื้อเรื่องเนี่ยนอกจากทั้ง 3 ตัวละครที่ผมกล่าวไปแล้วเราก็จะได้ดูเหมือนกับสงครามกลางเมืองนะครับผมระหว่างฝั่งของ Navia หญิงสาวผู้เป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนมองโลกในแง่ดีครับและเรายังจะได้เจอกับคอลลีนนะครับผมเป็นแชมเปี้ยน duelist นะหรือว่าผู้มีความสามารถด้านการต่อสู้อย่างสูงส่งครับแล้วก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่พี่ชายของเราเนี่ยอยากจะปะทะด้วยครับได้เจอกับนิวิเลตแล้วก็อาคอนหรือว่าเทพน้ำของเรารวมไปถึง Charlotte นักข่าวจากสตรีมเบิร์ดที่เราเคยเจอกันไปแล้วตัวละครที่ผมพูดทั้งหมดนี้เราจะได้เจอในเนื้อเรื่องบทที่ 4 ฉากที่ 2 สำหรับเนื้อเรื่องเทพเจ้านี้ครับ
So this is how justice is done in Fontaine. What a joke. You've got your rules. Well, I've got mine too!
นอกจากเนื้อเรื่องเทพเจ้าแล้วนะครับเรายังได้เจอกับเนื้อเรื่องของน้องลินนีบทแห่งตำนานของเขาอีกหนึ่งบทครับมารู้จักกับนักมายากลคนนี้มากขึ้นกันครับ ถัดมาที่หัวข้อที่ 5 นะครับผมกับสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศใน Fontaine ครับสำหรับ Fontaine นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเป็นเมืองแห่งธาตุน้ำนะครับผมที่นี่เนี่ยเพื่อนๆจะได้เจอกับน้ำตกอันยิ่งใหญ่ได้เจอกับศาลแล้วก็เมืองที่ใหญ่มากๆเลยครับถูกออกแบบโดยยุโรปสมัยยุคศตวรรษที่ 18 มีความปราณีตแล้วก็สง่างามอยู่ในการออกแบบทั้งหมดเลยครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็มีส่วนของพื้นที่ชนชั้นล่างนะครับเต็มไปด้วยความยากจนแล้วก็โรคภัยต่างๆและก็มีพื้นที่ของใต้น้ำนะครับผมให้เราไปสำรวจมีทั้งหมด 3 โซนด้วยกันเลยครับซึ่ง Fontaine เนี่ยก็จะขับเคลื่อนด้วยกลไกหรือว่าเครื่องจักรเมกะเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของนิวมาแล้วก็อุยเซียนะครับสิ่งมีชีวิตต่างๆของ Fontaine ก็เพิ่มมาใหม่เต็มไปหมดเลยครับโลกใต้น้ำว่าสวยงามมากๆแล้วบนบกก็มีสิ่งมีชีวิตใหม่เช่นเดียวกัน เราเลยมาต่อกันที่หัวข้อที่ 6 ของเรานะครับผมเราเนี่ยจะได้เจอบอสใหม่ 2 ตัวด้วยกันตัวแรกเนี่ยมาเป็นเครื่องจักรครับกับไอวินสวีทเป็นนักเต้นรำเครื่องจักร 2 คนนะครับเต้นรำกันไปกันมาครับ และบอสอีกตัวหนึ่งครับกับปูไฟของเรา Emperor of Fire and Iron เจ้าปูตัวนี้มีความดุร้ายไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 7 นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ของ Fontaine ครับผมเริ่มที่กิจกรรมประจำ patch เลยนะครับ Mega Mega Melee กิจกรรมนี้จะพาเพื่อนๆไปสำรวจโลกกันนะครับผมโดยมีสำรวจโลกใต้น้ำเรียนรู้ mechanic ต่างๆครับต่อสู้บนบกครับได้เจอสิ่งมีชีวิตใหม่ๆแล้วก็มีให้เราเนี่ยเล่นกับเจ้าของเล่นเครื่องจักรของเมือง Fontaine ด้วยครับทุบซ้ายทุบขวาแบบนี้ซึ่งของรางวัลทั้งหมดของกิจกรรมเนี่ยก็จะได้เพชรประมาณ 1,000 นะครับผมแล้วก็ในกิจกรรมนี้แจกเบนเน็ตด้วยครับเพราะว่าเบนเน็ตเนี่ยชอบเล่นของเล่นทุกคนดีมากๆเลยครับแจกตัวละครที่สำคัญมากๆของเกมครับ ถัดมาที่กิจกรรมที่ 2 ครับกับ Relic Record กิจกรรมนี้สำรวจ map กันอีกแล้วนะครับพาเพื่อนๆเนี่ยไปเก็บไอเทมหายากของ Fontaine กันครับก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆสำรวจ map ในช่วงเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นครับเก็บของหายากมาอัพตัวละครง่ายขึ้นครับถัดมากิจกรรมถ่ายรูปนะครับผมกิจกรรมนี้ก็ยังเป็นการสำรวจ Fontaine อยู่ดีนะให้เราเนี่ยไปถ่ายสิ่งมีชีวิตต่างๆของ Fontaine ครับไม่ว่าจะเป็นน้องปลากระเบนใต้น้ำของ Fontaine แบบนี้เป็นต้นครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายครับกับ Verdict of Base ตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมท้าทาย monster ต่อสู้กันไปรัวๆเลยครับ ซึ่งกิจกรรมย่อยทั้งหมดเนี่ยเราจะได้เพชรอยู่ที่ 420 Primogem ครับ ซึ่งหากเพื่อนๆเนี่ยมาเริ่มเล่นที่ Fontaine นะ เพชรที่เพื่อนๆจะได้จาก 4.0 นะครับผม สายฟรีเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 80 roll นะครับ รวมสำรวจโลกทั้งหมดแล้วนะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนสายเติมเนี่ยก็จะบวกอีกประมาณ 20 roll เติมพรแห่งดวงจันทร์ Battle Pass ประมาณ 100 roll เลยทีเดียวครับ นอกจากเพชรแล้วนะครับ เราเนี่ยยังได้รับตัวละครเบนเน็ตจากกิจกรรม รวมไปถึงครับ ถ้าใคร AR ถึง 25 เราจะได้รับตัวละครอย่างน้องลินเน็ตมาฟรีๆอีก 1 ตัวครับ เท่ากับว่า patch นี้เนี่ยก็แจกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาที่หัวข้อที่ 8 นะครับผม อาวุธแล้วก็อาร์ติแฟกต์ใหม่ครับ โดยใน patch 4.0 นี้ก็จะมีอาวุธประจำตัวของน้อง Lyney 1 ชิ้นนะครับผม มีตัวของอาวุธใหม่ที่เป็นอาวุธครับ 5 ชิ้นด้วยกัน และก็จะมีของ Battle Pass ใหม่ 5 ชิ้นครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจไปนะครับ อาวุธ Battle Pass เก่าเนี่ยก็ยังอยู่เพื่อนๆสามารถเลือกอาวุธ Battle Pass ได้ทั้งหมด 10 ชิ้นด้วยกันเลยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอาวุธใหม่นะครับก็คือเป็นคล้ายๆกับท่อแป๊บตัวนี้อีก 1 อันครับ และก็ยังมีตัวของ Artifact ใหม่อีก 2 เซตนะครับ ซึ่งจะเป็นเซตของการโจมตีปกติธาตุโจมตี และอีกเซตหนึ่งที่จะมาเสริมความแรงของสกิลธาตุโดยเฉพาะครับ มาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่ 9 นะครับผมสำหรับตัวของการปรับปรุงระบบใหม่ครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือการปรับปรุง map ของเราให้สามารถมองเห็นเป็น layer หรือว่าเป็นชั้นๆได้ครับ ก็คือพื้นที่บนดิน พื้นที่ใต้ดินแบบนี้ครับรวมไปถึงเขาไม่ได้แก้เฉพาะในฝั่งของ Fontaine ครับ ในฝั่งที่เป็นซูเมรุใต้ทะเลทรายแบบนี้ครับ ก็จะสามารถมองเห็นเป็น layer ได้เหมือนกันครับ ถัดมาที่ระบบถัดมาที่ถูกปรับปรุงก็คือการจัดปาร์ตี้ตัวละครแล้วก็หน้าแอนิเมชันของตัวละครครับผม อย่างหน้าปาร์ตี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยน background พื้นหลังนะครับตามสถานที่ที่เรากดจัดปาร์ตี้ณตอนนั้นด้วยครับถัดมาอีกหนึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับคือระบบสังเกตการเล่นเกมการ์ดได้ครับผม นอกจากเราจะเป็นผู้เล่นแล้วรอบนี้เราสามารถแอบไปดูคนอื่นเขาเล่นกันได้แบบนี้ครับ และก็มาถึงหัวข้อที่ 10 สุดท้ายนะครับ ในช่วงสุดท้ายของไลฟ์นะครับ เขาก็ได้เล่นเพลงของ Fontaine ให้เราฟังครับ ซึ่งเราจะได้เห็นการประสานเสียงด้วยนะครับ มาประกอบในเพลง รวมไปถึงเครื่องเล่นที่มันเป็นแก้วแบบนี้ครับ ซึ่งก็แปลกใหม่มากๆ เพลงของ Fontaine เนี่ยเรียกว่าดูขลังดูยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ ใครมีโอกาสแล้วก็ผมอยากให้ไปลองฟังนะครับสำหรับทั้ง2เพลงครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมด 10 อัปเดตใหม่ของ patch 4.0 นะครับผม เรียกว่ามีอะไรให้น่าตื่นเต้นเยอะแยะไปหมดเลยอะทุกคน ส่วนของเนื้อเรื่องก็น่าสนใจ Fontaine ก็น่าสนใจ gameplay ต่างๆ น่าสนใจเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆชอบอะไรที่สุดครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับก่อนจากการขอขอบคุณ 112,775 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
In your eyes, the value of a human life is nothing compared to those cold laws you hold so dear.
Next time, let's go fish blasting together.